สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเทข้าวโพดกันนะคะ
หมูมันลุมอยู่ที่
กลับจากไร่มาแล้วถึงเล้าข้าวโพดแล้วจะมาเทข้าวโพดกันนะคะ นี่กำลังเทกันอยู่เลยค่ะ จะพาไปดูนิดนึง
เรียกไว้ออกมาทั้งที่
อ่า ข้าวโพดเราก็เยอะแล้วนะคะ
ออกเลยจังห้าถึง
ออกแม่
นี่ เทเสร็จไปแล้วหนึ่งถุงค่ะ
ไปยังไม่ใส่
เดี๋ยวเราจะมากลับรถ กันก่อน ตอนนี้เทข้างหลังเสร็จแล้ว นี่ ออกไหมโฟกออกไหมออกมา เทข้างหลังเสร็จแล้วจะมาเทข้างหน้ากันต่อเลย
ยาพอตาย
ไป ตายเดินหน้ามาเนี่ยลงไปทางแม่พวก
มาแล้ว อ่า เดี๋ยวเราจะขอตัวไปเทข้าวโพดก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ